เวลาบ่ายสามโมง นำลงปัดกวาด ตีตาดรอบพระวิหาร การทำความดีนั้นมีอยู่ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง บุญอยู่รอบตัวเรา ทำกิจการงานด้วยความสงบใจ ด้วยการสำรวม การไม่ฟุ้งซ่าน จิตใจเบิกบานเพราะการทำงาน เรียกว่ากุศลจิตเกิดในขณะทำงาน เรามีสติ ดูรู้การเคลื่อนไหวของกาย ปัดกวาดไปอย่างมีสติ มีใจละมุนละม่อมในธรรม พิจารณาธรรมอยู่เสมอ ในขณะที่เราทำงาน ถ้าเราไม่ว่างที่จะคิดพิจารณา ก็ให้ดู ดูกาย ดูใจ ดูการเคลื่อนไหว ดูมันเฉยๆ ดูด้วยอารมณ์เป็นกลาง ดูด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่น คือทำงานไปแนบผู้รู้ไป แนบผู้รู้ในขณะที่ทำงาน ไม่ให้ใจไหลไปคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ในขณะที่เราทำงานปัดกวาดถวายเป็นพุทธบูชาอยู่นี้ จิตใจของเราก็จะเบิกบาน เรียกว่าเป็นกลางๆ ไม่เคร่งเครียด ไม่ซีเรียส ไม่บังคับ ดูใจไปแบบเย็นๆ สบายๆ กลางๆ หรือว่าแนบผู้รู้ไว้ แต่ไม่แข็งกระด้าง เราทำงานไปมันจะมีความคิด เราก็เห็นความคิดไป ไม่ต้องห้ามความคิด เห็นความคิดที่มันเกิดมันดับ เห็นความคิดที่มันเป็นวิตกวิจารณ์ บางทีการทำสมาธิไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งอย่างเดียว หรือไม่จำเป็นต้องอยู่ในรูปแบบอย่างเดียว ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในกิจวัตรประจำวันของตน ก็สามารถเป็นกรรมฐานเป็นสมาธิได้ การปัดกวาดลานวัดลานเจดีย์นี้ เป็นการไล่อกุศลออกจากจิต หรือเป็นการป้องกันไม่ให้อกุศลเกิด เพราะการปัดกวาดนั้นเราต้องทำด้วยสติ ก่อนจะปัดกวาดรอบวิหารก็กราบพระเสียก่อน กราบพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อกวาดเสร็จแล้ว เราก็ไปกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อหน้าพระประธาน น้อมถวายความดีนี้เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา คือยกความดีให้เป็นพุทธบูชา ไม่ยกเอาความดีมาเป็นสมบัติของตน เพราะว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้เกิดอกุศลเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาได้ การปัดกวาดชำระความเป็นตัวตน ชำระความขี้เกียจ ความเกียจคร้านนี่ก็เป็นหนึ่งในนิวรณ์ เป็นหนึ่งในเครื่องกั้นไม่ให้เราถึงธรรมอันเกษม ให้เข้าสมาธิไม่ได้ เพราะว่าความขี้เกียจขี้ขลาดนี้เป็นการหลงอยู่ในอารมณ์ อารมณ์หนึ่ง ทำให้เราออกจากความขี้เกียจไม่ได้ ความขี้เกียจก็ไม่พัฒนาอะไร ไม่สร้างสรรค์อะไร เมื่อตื่นนอนรู้สึกตัวเราก็รีบลุกขึ้น ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าร่างกาย จากนั้นก็ทำข้อวัดข้อปฏิบัติ ปัดกวาดลานเจดีย์ถูศาลาเตรียมที่ฉัน จึงพยายามปลุกตนเอง อย่าแอบอิงอยู่กับอารมณ์ ความขี้เกียจขี้ค้าน ไม่งั้นจะเกิดเป็นการเฉื่อยชา แข็งกระด้าง และอกุศลจะเต็มจิตไปหมด เกิดมาเป็นคนทั้งทีต้องหาดีให้ได้ในชาตินี้